บสวัสดีพ่อแม่ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสู้ขู่สุคนนะครับเนาะเอาหลังจากไลฟ์สดลงแล้วนะครับเนาะบรรยากาศในสำนักงานวันนี้นะครับ ผมร่มรื่นร่มรื่น มีแดดอ่อนๆแรงๆเหมือนเดิมนะครับ โอ้ว้าว พ่อไม้เพื่อนกำลัง จัดผ้า สแลนนะครับ เพื่อให้มีที่ซ้อมมากเพิ่มขึ้นนะครับ เอานี่พี่น้องน้องอุ้มนะครับ ผม น้อง <laughs> เอาเว้าเนี้ยเว้าใส่กล้องไหม
ครับ
เอาครับ <laughs> อยากอายสิเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้ยเนาะโอ้รอเว้ยนายอุ้มกับนายชิ้นนี่ อันนี้คือพากันเฮ็ดหยังพ่อหมายครับ
เอา กันแดด
กันแดด
เดี๋ยวเขาจะมาซ้อมเต้นตรง
โอ้ให้มีที่ซ้อมมากเพิ่มขึ้น โอ้นะครับเพิ่นก็เฮ็ดได้หลายแล้วพี่น้องเครื่องหนึงแล้วนะครับ ผ้าสแลนดำเฮานะครับ เอื้อนผ้าอีหยังเนาะตัวก็บ่ฮู้จักชื่อมันนะครับ นี่พี่น้อง แดดร้อนเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศว่างหันเป็นครึมๆมานะครับครึมๆมาทางนี้แหละพี่น้อง ทางโกสุมนะครับแต่ว่าไปแล้วนะครับ บ่ตกพี่น้องวันนี้บ่ตก นะครับพอแล้วอย่าให้มันตกดูหลายแล้วพี่น้องเนาะมันจืน <laughs> นะครับ มันจืนนะครับ โอ้มื้อนี้มีลมนะพี่น้องลมเบิดมือเลยมื้อนี้ อยู่ในโดมแห่งเย็นคักหมองตัวไล่สดว่างหันพี่น้องนะครับ นะพี่น้องลมเย็นนะครับโอ้พุ่นละ ผ้าพัดวีวีอยู่ท้องสีกับปิววันวัน อู้เอาอีกอู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาอีกจะคลิปกัน ไล่สดได้แล้วว่างั้น
โอ้
อีกจะคลิปกัน
นี่พี่น้อง กันแดด
พระเอกว่าก็สิได้มาซ้อมเต้นอยู่นี่ตัวนอนบ่
แมนครับปีนี้ผมต้องเต้นครับ
เอ้า ทำให้ว่างสั้นทอดว่างสั้นที่เด้อพี่
เออ
ให้ถามคักๆนะเถอะ
เออถามมาเลย
ได้เสียเงินถามบ่นี่
บ่บ่
เต สิเต้นนี่หลีติปีนี้
เอาเต้น
ถามความรู้สึกเนี่ยเอาเป็นจังได
ก็อยากเต้นดู อยากเต้นดูครับ
ชอบเนี่ย
ครับ
เอาโซ่สเต็ปเอาเบิ่งเด้อเดี๋ยวเขาสิให้เฮ็ดดนตรีให้หนึ่งสองสามตุ้งแช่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 
ละครลิงเหรอ
ว่าเจ็ดจึงตัวแม่นติโอ้ยเนาะโอ้ยเฮ็ดคือหายเนาะแล้วคันได้เต้นปีนี้สิรับบทหนักเด้อเจ้า ได้เต้นพร้อม ได้ออกฉากล้ำพร้อมเล่นตลกพร้อมควันไว้พร้อม
ครับไว้
โอ้ยเจ้าสิเอาสู้ตำแหน่งเลยตัวนี้พี่
ทุกตำแหน่งแล้วครับ
ไม่ว่าธรรมดาเด้นี่
ครับ
แสดงว่าเจ้าเป็นคนที่มีความพยายามมีความมุ่งมั่นนะ
เอ้าคนเฮาหนึ่งบ่ลองบ่รู้คนเฮา
เออ
บ่มันบ่เกินความสามารถของคน
นาน
เฮ็ดหยังก็ได้
แมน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 
นะครับ
แมนอีหลี
แม่น
คันได้เต้นนี่สิไปเต้นอยู่ฝั่งไหนอ๋อ
โอ้ฟัง แถวลำโพงไปจั่งซั้นล่ะ
เอาว่าเต้นอยู่หน้าติ
ไว้เนาะหน้าลำโพงแหม
หน้ากองแล้ว
เออโอ้ยหน้ากลองบ่เอา
เป็นหยัง
คนสิบ่เห็น
คนแห่งคนผู้น้อยอยู่ติ
ครับ
เฮ้ยใส่เกิบส่วนบูทเข้าไปใส่สูทอันบอดี้สูทเข้าไปคือสิคักแต่ว่าเนาะพระเอกออกเนี่ย
เออ
หาตัวจับยากแล้วกันว่าซั่น
ครับ
เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งคอนวอย
อืม
สร้างทาสี
เออ
โอ้สู้ตำแหน่งตัวนี้ บ่ธรรมดา
คนว่าเลยรับ ประดับประดาเป็นนำเขาเจ้าล่ะครับ
นำเขาเจ้าเฮ็ดไปตามกระเยิม
แม่นครับ
คันว่างคันมันก็ไปซั่นตัวเนาะแม่นบ่
อืม ครับ
รับจอบรับใบไป
ความกินก็บ่ได้ซื้อหากินนำโรงทาน
เออนี่พี่น้องอีกอย่างหนึงของอ้ายเราก็คือว่า คนประหยัดมัธยัสถ์
ครับ
มาอยู่เพชรลำเพลินได้เงินส่งคืนมาบ้านพร้อม
แม่นเอาเฮียนจนแล้วนอนเป็นลำเพิ่นนี่ล่ะ
พุ่นแล้ว นาน
ครับ
เฮ็ดเฮียนแล้วย้อนเพชรลำเพลิน
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวได้ไปไทยเบิ่งดอก
เออ
ครับ
กลับบ้านมื้อใด
ซ้อมแล้วพุ่นละ
กลับไปนำแหน่เด้อ
กลับไปเอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นก็ได้
ไป เออไปเล่นบ้านไปนำกันซะ
นำกัน เออ
เล่นบ้าน
ครับ
อยากไปเบิ่งบรรยากาศบ้านอ้ายไส้เป็นจังไดเนาะ
โอ้ทางอุดร เมื่อนั้นก็ไปลำใกล้ๆบ้านล่ะมื้อนั้น
เอ้าพี่น้องผมก็อยู่อุดรเด้
บ่
พี่น้องทั้งพ่อตา
อืม
พี่น้องทั้งพ่อตานี่อยู่อุดร
มื้อนั้นเออมาบ่ทันว่ะ มื้อนั้นก็ไปลำห่างจากบ้านก็2 โลนึง
ติ
เออ
แต่ปีใดนี่
ปีไก่นี่แหละเออว่ามันปีไก่วะปีสอง
ปีก่อน ปีสองปีก่อนนะ
ฤดูที่สอง
โอ้ ห่างจากบ้านเจ้า2 โล
2 โล
ป้าเจ้าได้หยังเลี้ยงเพิ่นล่ะอย่าว่าขวดให้บักขามเด้อ
โอ้ยเลี้ยงอ้อย
ก็ด้วยเอาคนได้ว่ามันสร้าง
เออ เอา
ว่าเนาะเท่านี้
มีแต่อ้อยเนาะอยู่บ้านเนาะ
โอ้ปลูกไว้เพิ่น
อยู่ติดโรงงานน้ำตาลแหมเอ้า
เฮ็ดนาบ่
นายก็เจ้าเช่าเฮ็ดเบิด
โอ้แสดงว่าคนนาหลายตัวนี่ เฮ้ย
โอ้ย
อาเซียตัวนี่ คนให้นาคนให้นาผืนใหญ่คนให้นามีหลายตัวนี่คนผู้นี้บ่คนธรรมดาตัวนี้
มัน หนึ่งก็มัน ผู้เฒ่าเราก็เฒ่าแล้ว
อืม
นะครับซ้ำที่กิน
อืม
ในครอบครัวนี่ติ
อืม
มันก็บ่
บ่เท่าใดดอกกันบ่
ต่างคนแม่นบ่เท่าใด
คันสิเฮ็ดเบิดมันได้ขายพร้อมพุ่นตัวซั่น
ได้ขายพร้อม
โอ้ก็เลยให้พี่น้องให้คนทางบ้านเช่า
กับให้คนอยู่บ้านเดียวกันล่ะเฮ็ดเขาเออเอาเขาไม่กิน
เออ บัดนี้เราคิดราคาค่าเช่าหรือว่าจั่งใดแบบใดครับเอาเป็นข้าวบ่หรือว่า
เอาเป็นเขาครับ
โอ้เป็นข้าว
เป็นเขาคือจังว่าเออปีนี้ได้100สอบ
ปีนี้ได้แล้วสอบแบ่งมาเท่าใด
แบ่งคือจังว่าเขาก็เอาไปเท่า60
โอ้เออๆ
เฮา 40จังซี่พอ
ครับ
เพราะเฮาบ่ได้เฮ็ดของเขาปุ๋ยอิหยังเขาค่าทงค่าไถของเขาเบิดแหม
ๆเออ โอ้เราก็แบ่งออกมาจากตัดออกมาจากเปอร์เซ็นต์ของส่วนว่าเป็นข้าวนี่เนาะ
แม่นครับ
แทน
แช่น
โอ
เอาเขาส้มมุติว่าเขา 40สอง
ครับ
พอตา เอิ้น ตากับยายอยู่บ้านล่ะ
เออ โอ้
เรากินแค่สองคนเท่านั้น
แล้วก็พี่กับน้อง
พี่กับน้องแล้วก็แยกครอบครัวออกไป
ส่ำนั้น โอ้
แยกออกไปมีแต่ผมแหละอยู่กับพ่อกับแม่ครับ
เออ ยามแลงก็มาส่งข้าวพ่อข้าวแม่ซื่อๆ
แม่นครับ
โอ้
เพราะบ้า
ก็เบิ่งแยงกันไปเนาะพี่
นพี่สาวก็อยู่ใกล้ๆกัน
โอ้มีพี่น้องร่วมท้องกันจักคนบ่พี่
มีสี่คนสี่เสียหนึ่ง
สี่บ่ อืม เสียหนึ่งเอ้า
ครับ
คือบ่นำหา
เอาหาบ่เห็น
เนี่ยก็สิปล่อยแล้ว
พูนไปเทิงพุ่น
ฮะ
ไปเทิงพุ่นเหรอ
โอ้ยอย่าว่าเทิงโดมเถอะข้อยบ่กล้าขึ้นไปเดะมันสูง
เทิงฟ้า
ฮะ
เทิงฟ้า
โอ้เว้าตั้งเว้าแล้ว
เสียพึ่งไว้นี่ว่างั้นืนี่พอทูนแล้วก็ไป
อ ม
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปอยู่
โอ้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 เป็นผู้ที่เสียไปนี่เป็นผู้กลางคือผู้หลาคือผู้กก
ไป ผู้ละผู้ละ
ผู้หลาหมู่
ครับมันนี่ก็เลยเสือว่าก็เลยได้เป็นผู้หลาเลยบัด
โอ้พ่อไอ้ว่าเป็นผู้ที่สาม
ครับ
ก็เลยกลายเป็นผู้หลาเลย
ก็เลยกลายเป็น
โอ้ลูกหลาตัวนี้
ลูกหลา
นี่ที่ลูกหลา
ครับ
ปาดมาหยอครับหยอเนี่ยแท้ลูกหลา
ว่าลูกหลา
<laughs> ลูกหลาติ
ลูกเทวดาของแม่
<laughs> เอาพี่น้องครับผมนี่แหละครับบรรยากาศในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมอ่ะอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอาหารการกินให้ทีมงานคอนวอยเฮานะครับผมก็สามารถสนับสนุนมาได้เด้อนะครับผมน้องจินน้องอุ้มนะครับผมแล้วก็พ่อหมายพ่อทุนไอออนะครับผม เพิ่นเป็นคอนวอยเพิ่นเฮ็ดก็กแกกในสำนักงานทุก ๆ อย่างเลยพี่น้อง
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดแต่เสื้อเส้น
เนี่ย
กับเนียน
โอ้
หมอลำก็สิซ้อมอยู่ตรงนี้
ครับผมอืม
นะ สัดส่วน
โอ้ดีดีดีคักคักขนาดอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้โตโนพรัตน์ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เขามารับชมช่องโตโนพรัตน์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอลาไว้ส่ำนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับขอขอบพระคุณครับ